ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับผมเองครับ TV Sans วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Titan Battleground นะครับผมนะใช่ครับผม เกมชื่อนี้ก็คือเกมแนว skibidi toilet นะครับผมนะแต่ว่าเป็นเกมแนว Battleground ฮะโดยความพิเศษของเกมนี้ก็คือการเอาตัวละครไททันจากในเรื่องของ skibidi toilet เนี่ยเอามาใส่ในเกมนะผมนะแล้วก็จะมีพวกตัวระดับ Large ด้วย แล้วก็เป็น Semi Titan โดยปัจจุบันเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ เก้า ตัวนะครับผมนะหรือ สิบ ตัวนี่แหละ โดย ตัวที่เราจะได้เล่นนะครับห้าตัวแรกก็คือ Titan Cameraman ร่างอัปเกรด Titan Speakerman ร่างอัปเกรด Titan ที วี Man ร่างเอ่อ Cinema Man Titan ที วี Man ร่าง สองจุดศูนย์ แล้วก็ G-Man ครับผมนะ ส่วนคำว่า Astro เนี่ยก็จะคือพวกที่ใช้พวก Astro นะครับผมนะ ซึ่งพวกนี้ต้องเอาไปปลดเอา ตัวแรกครับผมนะก็คือจะเป็นของตัว Large ที วี Man ตัวที่ สอง ก็คือเป็น Executioner นะครับผมนะเป็นตัวเขียวนั่นเอง แล้วก็ตัวที่สามครับ Juggernaut ซึ่งผมไม่สามารถเอามารีวิวในตอนนี้ได้ครับผมเพราะว่ามันยังล็อกไว้อยู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือกริดกริดนะครับผมนะเป็นตัวกริดซึ่งการที่จะได้ตัวนี้มาได้นั้น <coughs> เราจะต้องเสียตัว Early Access นะครับผมนะซึ่งผมไม่สามารถที่จะเสียตังค์ได้ผมนะมันสองเก้าเก้าซึ่งผมไม่มีตังค์นะฮะโดยคลิปนี้ครับนะเราจะมารีวิวทั้ง เจ็ด ตัวละครที่เรามีอยู่ตอนนี้ครับผมนะเพราะถ้าเกิดว่าผมไปปลดตัวของ Juggernaut เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปให้ทันทีเลยครับผมนะ โดยเราจะเริ่มกันที่ Titan Cameraman กันนะครับ นี่เลย Titan Cameraman นะครับผมนะ ก็เลือดปกติเลือดนั้นปกติเท่ากัน แล้วก็จะมีตัวค่าพลังงานพวกนี้นะครับผมนะค่าพลังงานเนี่ย เอาไว้สำหรับการใช้ในการพวก skill พวกนี้นะครับผมนะ โดย skill แรกนะครับผมนะจะเป็น cannon นะครับผมนะซึ่งจะยิงปืนสองอันที่อยู่ตรงไหล่เนี่ยออกมานะฮะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ skill ตัว T นะครับผมนะลิฟต์นะครับผมนะจะเป็นการกระโดดพุ่งไปข้างหน้า แล้วก็จะทุ่มค้อนลงมาครับผมพุ่งนะจะมีเสียงเอฟเฟกต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมเปิดเอ่อตัว hitbox ก่อนนะครับ T double มันไม่ขึ้นแฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <coughs> โอเค น่าจะไม่ติด อ่า แล้วก็ skill E นะครับผมนะ จะเป็น railgun นะครับผมนะ จะเป็นการยิงปืนออกมา จะใช้ค่าตัวของ Energy นะครับผม ต่อมาครับผม skill V นะฮะ skill V เนี่ยจะเป็นการยิงไฟออกมาจากกลางอกนะครับผมนะ ซึ่งจะทำ damage รุนแรงมากครับผมแต่กินตรงนี้เยอะเหมือนกัน ต่อมาครับผม hammer ครับผมเป็นการฟาดค้อนใส่ด้านหน้าเป็น skill หลัก เป็น skill หลักในการตีนะครับผมนะ ต่อมาครับผม skill F กางโล่ครับผม และ skill สุดท้าย skill R ครับผมเป็นการ กาเป็นการเอาค้อนเนี่ยทุบลงพื้นนะผมนะ สร้าง damage นั้นสูงมาก แล้วก็ทำให้คนที่โดนนั้นติด stun นะครับผมนะ stun แล้วก็ล้มไปเลยครับ <coughs> ก็รวมๆตัวนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมนะ เดี๋ยวเราจะลองไปทดสอบนะครับผมนะรอคู่นี้เขาตีกันเสร็จก่อนเดี๋ยวตัดภาพไปตอนเขาตีกันเสร็จเดี๋ยวโอเค ตอนนี้เขาก็ตีกันเสร็จแล้วนะครับผมนะซึ่งซึ่งผมก็จะทำการรอจังหวะครับผมหันหลังกลับไปแล้วก็รีบใส่แม่มเลยอ่ะเออ เออไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เรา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 เขา warp ไป warp มาวะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออโดน spoil skill แล้วเออตัดภาพดีกว่าครับผม เงี้ยว โอเค ตัวต่อมาครับผมนะ เป็น Titan Speakerman ครับ ตัว Titan Speakerman เนี่ยจะมีความสามารถอยู่ประมาณ เจ็ด อย่างนะครับผม ความสามารถแรกนะครับผมนะ Override เนี่ยจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าทำ damage ไปด้วยนะครับผมนะ skill ที่สองนะครับผมนะ Plasma Storm ซึ่งเราจะต้องให้ขีดขีดตรงเนี้ยให้เกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก่อน ตัว Titan Speakerman จะเป็นตัวสีฟ้าตัวสายฟ้าแบบนี้นะครับผมนะ ถ้าเกิดเรากดค้างจะเป็นการยิงรัวนะครับผมนะซึ่งผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ skill Z ครับผมเป็นการบินนะฮะ โดยจะใช้ค่านี่เหมือนกัน เพราะว่ามันจะถือว่ากินพลังงานไม่งั้นบินตลอดเวลามันจะโกงไป เพราะว่ามันเร็วมาก เคยเจอคนที่บินแล้วก็ยิงยิงจากด้านบนอ่ะ แม่งโคตรโกงเลย ต่อไปครับ skill R เป็นการยิงเลเซอร์ออกจากแกนพลังงานนะผมนะ แต่ว่าถือว่ากินพลังงานเยอะมาก เพราะฉะนั้นผมยิงนิดเดียว ต่อมาครับผม ยิงธรรมดาปกติเลย ใช่ครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษมาก ต่อมาครับ Speaker จะเป็นการยิงคลื่นเสียงไปข้างหน้าครับผมนะ ซึ่งจะเป็นคลื่นเสียงอย่างนี้เลย และ skill สุดท้ายครับผม Dash เป็น skill ที่เอาไว้พุ่ง พุ่งที่แบบเอ่อพุ่งจริงๆอ่ะคือพุ่งแค่นิดเดียวอ่ะ ต่อมาครับผม skill highlight ของเราเลย Plasma Storm ทำลายออกมาแล้วก็จะยิงตัวอย่างนี้เลย วการกระสุนใส่แค่นี้แหละ แล้วก็รีตัวเย้ ต่อมาครับ <coughs> เอ่อ เป็นตัวของ Titan ที วี Man ร่าง Cinema นะครับผมนะ โดยความสามารถของตัวนี้เนี่ยมีอยู่ เจ็ด อย่างเหมือนกันนะครับผมนะ ความสามารถแรกครับ Teleport เป็นสิ่งหนึ่งใน skill ที่พวกทีวีเนี่ยมีกันทุกตัวครับผมนะ ซึ่งโกงมากๆ สมมติเวลาคุณโดนแบบ skill อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณกด teleport เนี่ยไอตัวเนี้ย skill มันจะผ่านไปเลย แล้วก็จะไม่โดน damage อะไรเลย ซึ่งก็จะประมาณนี้ แต่จะกินค่าพลังงานนี่เยอะมาก skill ต่อมาครับผมปลุกกระชากวิญญาณนั่นเอง ประมาณนี้ skill สามครับผม skill leap เอ้ย skill slash ผมเป็น skill ที่เอาไว้จะทำการ เอ่อเอา ตัวของตะขอเนี่ยฟาดใส่ครับ เหมือนเป็นการแบบฟันลงไป skill ที่สี่ครับผม skill claw หรือว่า skill ที่เป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ กรงเล็บอ่ะเออกรงเล็บที่ติดอยู่ข้างหลังนะฮะ แทงใส่หัวศัตรูครับซึ่ง damage แรงมาก ผมเคยใช้ตัวเนี้ยฟาร์มคิวเรื่อยๆตัวตอนนี้คิวร้อยสิบ ต่อมาครับผม Speaker ตัวนี้ครับผมนะจะยิงคลื่นเสียงไปข้างหน้า แล้วมันก็จะทำให้เกิดเกิดเหมือนคลื่นเสียงด้านหน้าแล้วทำเป็น damage damage เป็นวงกว้างครับผม ต่อมาครับผม skill Q ผมจะข้าม skill V ไปก่อน โดย skill Q เนี่ยจะสามารถ stun ศัตรูได้ครับผมนะโดยทำแบบนี้เลย นะเขาจะเดินช้าอย่างนี้ ต่อมาครับผม skill V เป็น skill ที่เอาไว้ปัดป้องการโจมตีที่เป็นแบบของพวก Speaker หรือว่าของที่เป็น เอ่อพวก G-Man เนี่ยครับแบบนี้เลย แล้วก็ไปข้างหน้าตามคนนะ พวกนี้คนไม่เกี่ยวผมว่าผมเข้าเป็นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟรวมเอาเพราะว่าเซิร์ฟ V เกมนี้ไม่มีนะ เออมีหรือเปล่าไม่รู้นะถ้าจำถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีแหละแต่ว่าผมไม่เคยใช้อ่ะ ต่อมาครับผมเป็น Titan ที วี ร่างสองศูนย์นะครับผมนะ โดยเขามีกันถึงสี่ skill กันเลยทีเดียว skill Z Teleport ทุกคนก็รู้อยู่แล้ว skill Leap นะครับผมนะจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าและทำ damage นะ อย่างนี้เลย skill ต่อมาครับผม skill Slash นะครับผมนะเป็น skill ที่เอาไว้ฟันนะฮะ ก็ตีช้าอยู่ครับ ต่อมาครับผม R ฮะเป็น spin นะครับผมนะเป็นการหมุนไปข้างหน้าครับผม ต่อมาครับ Radiate เป็นการใช้ทีเป็นการฉายแสงทีวีใส่ใส่นะครับผม <coughs> โอ้ยคิด ตัวเราเปิดต่อมาครับ Core Absorb Absorb เนี่ยก็คือเป็นเป็นการที่แบบว่าดูดพลังงานนะครับต่อมาครับ F เป็นการใช้กรงเล็บครับผมแล้วก็ Q เป็นการยิงระเบิด และขออนุญาตนะครับผมนะปล่อยไปนี่ก่อนมีเรื่องเหรอหาเรื่อง หาเรื่องหาเรื่องหาเรื่อง เอาดิ เรียบร้อยเชี่ยเกือบตาย ก็ skill Q ก็จะเป็น <coughs> การยิงนะครับผมนะการยิงเอ่อแกนพลังงานโอ้ shit not good แอร์ เอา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 นะก็สังคมเกมนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็มีแต่พวกเบียร์เรื่องเข้ามาเล่นอะแต่ว่าผมขอพูดไว้ตรงนี้เลย ไม่ใช่ทุกคนนะที่จะเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือแค้นนะฮะ แค้นนะฮะ รีเซ็ตตัวหน้าแม่ง ออกเลย ต่อมาครับผมโซนาอันนิเฮเตอร์ อันอันนิฮิเล อันนิฮิเลเตอร์ <coughs> โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นตัว G-Man นะครับผมนะในซีรีส์หลักเลยนะฮะ โดยจะเป็นร่าง สี่จุดศูนย์ นะครับ ห้าจุดศูนย์ นี่ยังไม่มา แต่อนาคตเนี่ยมาแน่นอนครับผม เคยผมเคยเจอ เอ้ย มาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวก็ ช่วยไม่ได้ ก็ก็มาเปิดผมก่อนอ่ะ ผมช่วยไม่ได้ เขาเรียกวิชาป้องกันตัว อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว รีวิวเลย ใช้พื้นเอาแล้วกัน เอาแล้ว โดน เออ เรียบร้อย อย่างที่เห็นนะผม R เนี่ยจะเป็นการยิงเลเซอร์ออกมาครับผมนะ ซึ่งจะใช้เลเซอร์สี่อัน แล้วก็จะกินพลังงานตรงนี้ skill C จะเป็นการพุ่งออกมานะครับผม จะเป็นอย่างนี้เลย ส่วน skill T ก็อย่างที่เห็นไปครับผม มันจะปล่อยพลังงานสีม่วงออกมา แล้วก็จะลด เอ่อ energy ศัตรู skill F นะผมจะเป็นการกางโล่นะครับผมนะ แล้ว skill สุดท้ายก็เป็นการยิง กระสุนปืนออกมา เป็น เอ็ม วัน นะ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมไปทำอะไรให้มันโกรธเหมือนกัน แพ้ก็ผ่านนะเนี่ย เขาเรียกแพ้รับไม่ได้ โอเค ก็ถือว่ารีวิวตัวละคร basic ทุกตัวไปแล้วครับผมนะ เราไปรีวิวตัวที่เป็นแบบอัปเกรดกันขึ้นมานะ โดยที่การที่คุณจะได้พวกที่ <coughs> เป็นแอตโตนะครับผมนะ จะต้องมาทำ quest พวกนี้ครับผม ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ คือผมกว่าจะทำเสร็จอะโคตรร้องไห้อะ ทำไอ้ตัวเนี้ยเพิ่งทำเสร็จไปเมื่อหลายวันก่อนเอง ไอ้เชี่ยเนี่ย <coughs> จะร้องไห้ เพิ่งทำเสร็จแค่ quest เดียวเองอะคือ quest ยากมาก เพราะว่าเราต้องเล่นไอตัวเมื่อกี้ฆ่าตัวของ เอ่อ ต้องใช้ตัวที่ผมเพิ่งปลดมาใหม่ไปฆ่าตัว G-Man นะฮะ แล้วก็เล่นตัว G-Man ให้ครบ สามพันหกร้อย วินาที ก็คือต้องเล่นให้ครบ สามสิบ นาทีอ่ะ แล้วเราต้องฆ่าตัว เอ่อ Titan Cameraman เนี่ย สิบ ตัวโดยการใช้ตัว G-Man ฆ่า Titan ที วี สองจุดศูนย์ โดยใช้ G-Man แล้วก็ต้องใช้โล่อะรับรับ damage ซึ่งการที่จะใช้โล่อะในการป้องกันอะ คือแบบ มันยากต้องไปหาพวก Speaker Man ไม่ก็พวกที่มันใช้แบบปืนอะแบบ ไอตัว G-Man ตัวเดียวกันอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมก็จะปลดได้แค่สองตัว เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไปทำนอกรอบนะครับผมนะ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังทีหลังนะครับผมนะ โดยตัวที่เราจะปลดได้เนี่ยจะมีอยู่สามตัว ตัวแรกก็คือ Large ที วี Man สามจุดศูนย์ นะครับผมนะ โดยตัวนี้เนี่ยจะมีกันอยู่ประมาณแปด skill นะครับผมนะ โดย skill แรกเนี่ยจะเป็นการฟันปกติทั่วไปนะครับผมนะ โดยทำ damage เนี่ยก็ถือว่ากลางๆครับผมไม่ได้เยอะมาก เออไม่รู้เลยเอออันนี้มันตั้งใจยิงมาหรือเปล่าเออ และอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผมนะ ตัว skill F ก็คือการเก็บพลังงานอย่างนี้เลย และ skill Z ก็เป็น teleport นะครับแต่ใครๆก็ นั่นแหละเหมือนทีวีทั่วไป โดย skill E นะครับผมนะจะเป็นการเอาดาบเนี่ยฟาดลงพื้นนะครับทำ damage ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะ ก็จะแรงกว่าตีธรรมดานิดหน่อย skill G ครับผมนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีตัวของพลังงานที่กดเก็บเอาไว้เนี่ย มันก็จะไม่สามารถใช้ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีแล้วเนี่ย คุณก็จะสามารถที่จะปา skill G ออกไปได้ อย่างนี้นะครับ แต่แนะนำเก็บเอาไว้ใช้ในยามจำเป็นดีกว่า skill V ก็เหมือนของ Titan ที วี Man เลย แต่อันนี้จะเบากว่าเล็กน้อยนะฮะ แต่ว่าจะใช้พลังงานเยอะกว่าด้วย ต่อมาเข้า skill R skill R เนี่ยจะเป็น skill ที่เอาไว้หมุนดาบฟันนะ <coughs> อย่างนี้เลย โดยจะพุ่งไปข้างหน้านิดนึง และ skill T ครับผมเป็น skill ที่คุณสามารถที่จะพุ่งไปข้างหน้าได้ และก็สามารถที่จะหมุนกล้องหันไปมาได้ โดย damage เนี่ยค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับผมนะตัวนี้เนี่ย เป็นตัวที่เล่นง่ายครับผม แล้วก็สามารถดูดซับพลังงานได้ ถือว่าโกงจัดๆเลยแหละ โอเค มาตัวสุดท้ายนะครับผมนะ ก็วันนี้ก็จะรีวิวไวหน่อยนะครับ โดยการที่จะไม่ตัดต่อเหี้ยอะไรเลยเออจะขออภัยด้วยนะครับผมนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่มีเวลาในการมาตัดต่อเหมือนกัน เพราะตอนนี้ก็ใกล้สอบแล้วอ่ะ อยู่มสามมันงานอะไรเยอะชิบหายเลยนะครับผม โดยตัวนี้นะครับผมนะจะมีชื่อว่า Executioner ครับผมนะ ก็จะอยู่ในเรื่องเรื่องของ Skibidi Toilet ในตอนที่ เจ็ดสิบแปด นะครับผมนะโผล่มาตีตอนเดียวอยู่ตอนนี้ โดยความสามารถของมันนะครับผมนะจะมีอยู่เจ็ด skill ด้วยกัน skill แรกครับผมเป็นการใช้เคียวในการหมุนนะครับผมนะแล้วก็รับพลังงานอะไรเงี้ย โดยการใช้พลังงานหมุนนะ อย่างนี้เลย ตัว skill ต่อมาครับผมเป็น skill R ในการปาเคียวไปข้างหน้าครับผม แล้วก็จะใช้เคียวกลับมา ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในวงที่เราปากลับไปอยู่เราก็เราก็จะเดี๋ยวทำเงี้ย อ๋อมันลิงมั่ว โดยถ้าเกิดเราปาไปแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าศัตรูเนี่ยมีศัตรูอยู่ในแนวที่เคียวกลับมาหาเราก็จะโดน damage ด้วยนะครับผมนะ skill ต่อมาครับผม slash เป็นการฟันเข้าไปที่ศัตรูครับผม ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก damage ก็เฉยๆนะฮะ Speaker ก็เหมือนตัวของ Titan Speaker เลยครับ skill V Deflect เหมือนกับไททันเหมือนกับ Titan Cinema เลย แต่อันนี้จะกินกินน้อยกว่ามากเลยครับผม เพราะว่าเขาแค่ยกแขนขึ้นมาแล้วก็ปัดป้องได้ แล้วก็สามารถยกเลิกได้โดยการกด V อีกรอบ ตัว Q ก็เป็นการพุ่งครับผม แล้วก็ตัว C ก็จะเป็นการ stun เหมือนกับพวก Speaker ทั่วไปเลยครับผม แค่ว่าตัวนี้เนี่ยจะพิเศษขึ้นมาหน่อยโดยที่ skill Deflect มันเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยครับผม เอ่อ อันนี้อะไรเนี่ย เอ่อ ช่วยเดี๋ยวเดี๋ยวตัดสักครู่นะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมเลือกที่จะเปลี่ยนเซิร์ฟแล้วก็เข้ามาในเซิร์ฟใหม่นะครับผมนะ เพราะเมื่อกี้ผมไปทะเลาะกับไอ้คนในเซิร์ฟมา ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแค้นอะไรคุณนักหนานะครับผมนะมันจะลากไปต่อยอย่างเดียวเลย ก็ ถือถือว่าได้รีวิวตัวละครได้ประมาณเจ็ดตัวนะครับผมนะ เพราะว่าตัวที่แปดปลดไม่ได้ <coughs> ยังปลดไม่ได้ เดี๋ยวรอในอนาคตนะผมนะ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ตัวนี้ให้มันผ่านผ่านไปครับผม โดย quest เนี่ยต้องให้เอ่อแป๊บนึงนะขออ่านก่อน quest มันบอกว่าให้ผมเนี่ยใช้ตัว เนี้ยฆ่าตัว G-Man แล้วก็เล่น G-Man ให้ครบ สามพันหกร้อย ชั่วโมง ฆ่า Titan Camera ถ้าฆ่าพวก Titan ที วี สองจุดศูนย์ ใช้โล่รับ damage นะผมก็ประมาณนี้ <coughs> ก็เป็นไงบ้างครับผมนะสำหรับคลิปในวันนี้อาจจะสั้นนิดนึงครับผมนะเทียบกับในคลิปที่ผ่านมาที่ผมเคยอัดในสมัยก่อนนะผมนะแต่เชื่อผมนะครับการกลับมาครั้งนี้เนี่ยจะเป็นตำนานนะผมนะโดยที่นี่จะเป็นคลิปแรกของช่องในการประกาศสัปดาห์ของ ใน ปีนี้นะครับผมนะในปี สองพันยี่สิบหก นี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขได้นะครับผมนะสำหรับในปีใหม่นี้ รู้ว่าผมฉลองปีใหม่ช้าไปหน่อยแต่ว่าก็ช่างมาเถอะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับบ๊ายบาย